เป็นดอกแรกนะครับที่บาน อันนี้เลี้ยงไว้ก็ต้นก็ประมาณสัก 3-4 ปีครับต้นนี้ ต้นจะแก่ใหญ่นะครับ อันนี้ต้นส้มนะครับ ส้มจี๊ด ต้นนี้สูงนะครับ อันนี้ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ดอกกุหลาบ กุหลาบอังกฤษ อันนี้ เก็บไว้วาเลนไทน์นะครับ watercress อันนี้เป็นช้างการ์ตูนนะครับ ปลูกมาประมาณ3 ปี นี่ผักมะเขือเทศนะครับโรสแมรี่ มะกรูดนะครับ มะกรูดไซส์ใหญ่ ใส่เข่ง มะพร้าวนี่ก็4 ปีครึ่งนะครับ ปลูกที่รังสิต ต้นเตี้ยนะครับ ใส่ใบสักนะครับ และนี้ล่าสุดเลยนะครับ มะม่วงไข่ตึกมีดอกแล้ว นะครับ อันนี้นะครับช้าง อันนี้ช้างพลายสีขาว นะครับ อันนี้ดอก พวงทองนะครับ นี่ครับ และที่สำคัญนะครับของเรามีต้นหนึ่ง Forget Me Not นะครับ อันนี้ เป็นต้นที่มีความหมายดี อันนี้ก็มีดอกกุหลาบนะครับ อันนี้ดอกกุหลาบอันนี้มีต้นนี้ครับ5 ดอก หายากนะครับ มาดูดอกส้มกันนะครับ เยอะมาก หมดแล้วครับ ขอบคุณมากครับ